สวัสดีค่ะ ดร.ชัยณัฐ แก้วมูล ผู้เชี่ยวชาญด้านสารสกัดจากธรรมชาติ หรือเรียกว่า DrMai ได้ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ชีวิตประจำวันของใครหลายคนต้องเผชิญกับแสงสีฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากแสงแดดจ้านะคะ หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนนะคะ ดังนั้นวันนี้ใหม่จะมาพูดถึงอันตรายของแสงสีฟ้าต่อดวงตาค่ะซึ่งถ้าหากเรามีการได้รับแสงสีฟ้าเป็นระยะเวลานานหรือว่าจ้องจอคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนเป็นระยะเวลานานอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตาและทำให้เกิดอาการผิดปกติของดวงตาได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาการแสบตา ระคายเคืองตา อาการตาแห้ง อาการปวดกระบอกตา อาการตาพร่ามัว รวมไปถึงอาการมองเห็นผิดปกติ หรือว่ามองเห็นไม่ชัดค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ ถ้าหากปล่อยทิ้งไว้ อาจทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ค่ะ โดยโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะ เป็นสาเหตุสำคัญของอาการตาบอด ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของบริเวณส่วนกลางของกระจกตานะคะทำให้มองเห็นภาพบิดเบี้ยวนะคะ และทำให้การมองเห็นผิดปกติบริเวณส่วนกลางของภาพค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะยังไม่มีการรักษาโรคนี้ให้หายขาด ดังนั้นการป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าดวงตาของเรานั้นมีอยู่คู่เดียว ไม่สามารถทำศัลยกรรมหรือว่าสร้างขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ สำหรับการป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมจากแสงสีฟ้านะคะ สามารถทำได้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งได้แก่ 1. การลดระยะเวลาในการใช้อุปกรณ์ดังกล่าวนะคะ แต่หากว่าต้องใช้เป็นระยะเวลานานๆจริงๆ ควรจะมีการหยุดพักสายตาทุกๆ 20 นาทีค่ะและนอกจากนั้นนะคะ ต้องหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ดังกล่าวในที่มืดค่ะ สำหรับข้อที่2นะคะ ก็คือการสวมใส่แว่นตาที่สามารถป้องกันแสง UV หรือว่าแว่นตาที่สามารถกรองแสงสีฟ้าได้ค่ะ รวมไปถึงการลดความสว่างของหน้าจอด้วยค่ะ นอกจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์แล้ว การทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ยกตัวอย่างเช่น วิตามิน A วิตามิน E เบต้าแคโรทีน และซิงค์ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ค่ะ พอดีใหม่มีโอกาสได้อ่านงานวิจัยนะคะ เกี่ยวกับลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งมีหลายงานวิจัยที่พบว่าการทานลูทีนและซีแซนทีน มีประโยชน์ต่อสุขภาพของดวงตา และโรคที่เกิดจากความเสื่อมของดวงตาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โรคจอประสาทตาเสื่อมและโรคต้อกระจกค่ะ โดยลูทีนและซีแซนทีนนะคะ เป็นสารรงควัตถุหรือว่าเม็ดสีนะคะที่อยู่ในจอประสาทตาค่ะ ที่ทำหน้าที่ในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ และทำหน้าที่ในการปกป้องเซลล์จากการถูกทำลายจากแสงแดด นอกจากนั้นนะคะยังสามารถลดความเสื่อมของเซลล์ประสาทที่บริเวณจอตาด้วยค่ะ ลูทีนและซีแซนทีนเป็นแคโรทีนอยด์ที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องได้รับจากการทานเข้าไปเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของอาหารหรือว่าอาหารเสริมก็ได้ค่ะ มีรายงานวิจัยพบว่าในคนที่มีการขาดหรือว่ามีการลดลงของลูทีนและซีแซนทีนในจอประสาทตา มีความเสี่ยงนะคะที่จะเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมค่ะ แต่อย่างไรก็ตามการทานลูทีนและซีแซนทีนเสริม สามารถที่จะทำให้ปริมาณของลูทีนและซีแซนทีนในจอประสาทตาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งทำให้การมองเห็นดีขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นยังสามารถที่จะลดความเสี่ยงในการเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม และลดความเสี่ยงที่โรคจะดำเนินไปสู่ระยะรุนแรงจนถึงขั้นมองไม่เห็นได้เลยค่ะ นอกจากลูทีนและซีแซนทีนแล้วแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ยกตัวอย่างเช่นบิลเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ และโกจิเบอรี่ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีหลายงานวิจัยพบว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพดวงตาและการทำงานของดวงตาค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการมองเห็นในที่มืด จากงานวิจัยพบว่าการทานแอนโทไซยานิน สามารถทำให้ปัญหาอาการทางสายตาของคนที่ต้องใช้งานกับจอภาพยกตัวอย่างเช่น มือถือและคอมพิวเตอร์ดีขึ้นค่ะ โดยอาการที่ดีขึ้นยกตัวอย่างเช่น อาการตาแห้ง อาการเมื่อยล้าของดวงตาค่ะ นอกจากนั้นยังสามารถทำให้การทำงานของดวงตาดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นการปรับโฟกัสภาพค่ะ ที่สำคัญนะคะ การทานแอนโทไซยานินยังมีประโยชน์ต่อโรคจอประสาทตาเสื่อมอีกด้วยค่ะ ตัวใหม่เองนะคะในฐานะนักวิจัยก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับแสงสีฟ้าอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดจ้าเวลาขับรถนะคะ รวมไปถึงแสงสีฟ้าจากคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟน ที่ใหม่ใช้ในการทำงานวิเคราะห์ข้อมูลงานวิจัยนะคะทำให้บางครั้งเนี่ยต้องใช้มือถือสมาร์ทโฟนหรือว่าต้องเผชิญกับแสงสีฟ้าเป็นเวลาถึง 8 ชั่วโมงค่ะทำให้เมื่อก่อนเนี่ยใหม่จะมีปัญหาตาแห้งนะคะ แสบตา ปวดกระบอกตามากๆ จนบางครั้งน้ำตาไหล แล้วก็ปวดลามไปถึงศีรษะเลยค่ะ ซึ่งใหม่รู้สึกว่ามันส่งผลกระทบทั้งต่อการทำงานและต่อชีวิตประจำวัน ซึ่งบางครั้งเนี่ยใหม่ต้องขยี้ตาแล้วมันรู้สึกว่าเสียบุคลิกมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ใหม่ได้อ่านงานวิจัยเกี่ยวกับสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและการทำงานของดวงตา ใหม่ก็ลองไปหาข้อมูลจนใหม่ได้มาเจอกับตัวนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลูทีน Z ของแบรนด์ Zenitha ซึ่งตัวนี้นะคะประกอบไปด้วยสารอาหารข้างต้นที่ไหมกล่าวมาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลูทีน ซีแซนทีน ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะรวมไปถึงสารสกัดจากดอกดาวเรือง แร่ธาตุและวิตามินต่างๆ ที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพของดวงตาค่ะโดยวิธีการเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของไหมนะคะไหมจะเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่นสารสกัดจากพืชนะคะ หรือว่าผลไม้ นอกจากนั้นอาหารเสริมเนี่ยควรจะปราศจาก สารเคมีนะคะ หรือว่าไขมันจากสัตว์ค่ะ ที่สำคัญเลยคือเราต้องทราบที่มาของสารสกัด จะได้ไม่เป็นพิษเป็นอันตรายต่อตับ และมีการตกค้างในตับนะคะ ที่ใหม่เลือกลูทีน Z นะคะ เนื่องจากว่าเขาประกอบไปด้วยลูทีนและซีแซนทีนความเข้มข้นสูง และเป็นสารสกัดที่นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่มีมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยสูง นอกจากนั้นสารสกัดยังได้รับการรับรองจากงานวิจัยด้วยค่ะที่สำคัญนะคะ Lutein Z ได้รับมาตรฐานจากอย.และโรงงานผลิตได้ผ่านมาตรฐาน GMP และ ISO เรียบร้อยแล้ว ทำให้ใหม่มีความมั่นใจมากๆในด้านคุณภาพและความปลอดภัยค่ะ โดยวิธีทานก็คือในกล่องแรกนะคะ จะมีทั้งหมด 30 แคปซูล ใหม่ก็จะทานเป็นประจำทุกวันนะคะ วันละ 2 แคปซูล หลังตื่นนอนนะคะ และก่อนนอนค่ะ เพราะว่าช่วงแรกนะคะ อาการดวงตาของใหม่แย่มากเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ กล่องที่ 2 ใหม่ก็จะทานเพียงแค่วันละ 1 แคปซูลก่อนนอนค่ะ เป็นประจำทุกวัน ซึ่งตอนนี้ใหม่ก็ทานลูทีน Z นะคะ มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วค่ะ รู้สึกเลยว่าสุขภาพของดวงตาและการทำงานของดวงตาดีขึ้น โดยเฉพาะอาการผิดปกติของดวงตานะคะ ที่เมื่อก่อนเนี่ยใหม่มีอาการตาแห้งนะคะ แสบตา ปวดตา ปวดศีรษะ ตอนนี้อาการดีขึ้นมากๆเลยค่ะใหม่อยากจะแนะนำให้ลองทานตัวนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลูทีน Z ของแบรนด์ Zenitha ควบคู่กับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมหมั่นตรวจเช็คสุขภาพดวงตาให้เป็นประจำนะคะ เพียงแค่นี้การมีสุขภาพของดวงตาที่ดีก็จะอยู่กับคุณตลอดไปค่ะ เพราะดวงตาของคุณมีเพียงคู่เดียว ไม่สามารถหาอะไรมาทดแทนได้ ดูแลดวงตาของคุณในวันนี้ ดีกว่าคุณไม่มีโอกาสได้ดูแลนะคะ